สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับผมบอยโตโต้คาร์ครับผมอยู่กันในช่วงรถเข้าใหม่นะครับผมรถเข้าใหม่ของเราวันนี้เป็น Fortuner นะครับผม สองจุดสี่ V นะครับผมขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับผมปี สองพันสิบเก้า นะครับผมสีขาวมุกอ่ะเดี๋ยวมาดูไปพร้อมกันเลยนะครับผมว่ารถเข้าใหม่สภาพเป็นอย่างไรกันนะครับผมเอาเรื่องกันที่ด้านหน้าห้องเครื่องนะครับ เปิดออกมานะครับผมจัดได้ว่าเครื่องสะอาดสะอ้านดีนะครับผม อันนี้ยังไม่ได้ล้างอะไรนะนี่เดี๋ยวกล้องมาดูตรงนี้ชอบตรงนี้อยากให้เห็นตรงนี้ฟิลนี้เห็นไหม อ่านิ่งๆไว้เลยนะ นี่แล้วปรับโฟกัสขึ้นไหมมันแสงอะไรมันได้หน่อยเออนี่เห็นไหมต้องการให้ลูกค้าได้เห็นเข็บเครื่องยนต์เนี่ยตรงพวกนี้เห็นไหมแห้งๆนะครับผมแล้วน้ำมันไม่มีหยดเยิ้มรั่วซึมนะครับผมเครื่องไม่เคยผ่าฝาไม่เคยเปิดนะครับผมไม่เคยซ่อมไม่เคยโอฮอนใดๆทั้งสิ้นนะครับผมอ้าว นี่เดิมๆทั้งหมดแล้วเดี๋ยวนี้อ่ะมาดูโดยรอบนะครับสะอาดสะอ้านเห็นไหมนี่เห็นไหม เครื่องแห้งมากนะครับผมไม่เคยแต่งซิ่งนะครับผมไม่เคยรีมง remap อะไรทั้งสิ้นนะครับผมแล้ว body นะเดิมๆเลยนี่ อาร์คต่างๆคมชัดนะครับผมอาร์คเดิมซีลเดิมสติกเกอร์ต่างๆอยู่ครบหมดนี่แผ่นพงแผ่นเพจมอกนะครับผมชัดเจน นี่คานหน้า เม็ดอาร์คคมชัดนะครับนี่น็อตไม่มีขยับนะคานหน้านี่เดิมๆเลย บางๆเลยนะครับผมอ่ะนี่เช่นกันนี่ คานหน้าฝั่งขวาเห็นไหมเม็ดอาร์คอยู่นี่ชัดเจนเลยนะครับผมสรุปได้ว่าอันนี้เครื่องสวย body ก็สวยด้วยนะครับผมด้านหน้า confirm ว่าเดิมเลยนะครับ อ่า อ่ะมาดู body โดยรอบนะครับผมการเก็บงานโดยรอบของเราคันนี้เนี่ยคันนี้ผมให้ดูนิ่งๆอย่างนี้นะครับผมคือไม่ใช่อะไรนะ คันนี้เดี๋ยวที่โตโต้คาร์ของเราจะทำสีให้ใหม่ทำสีให้ใหม่ทั้งคันแต่ให้ท่านผู้ชมให้ลูกค้าได้ดูก่อนว่าทำเพราะอะไรอันนี้มันเจอคำถามบ่อยอ่ะเดี๋ยวเลื่อนมานี่มาอยู่ตรงกลางให้เห็นไว้ก่อนเลยนิ่งๆเลยนี่อ้าวนี่นะครับผมนี่ อ่านิ่งให้ลูกค้าได้เห็นสักแป๊บหนึ่งนะครับผมเห็นไหม ไม่ได้มีแผลสดบุบคูดหรืออะไรแล้วแต่นะครับผมไม่มีอ้าวมาดูแถบซ้ายหน่อย อ่านี่ อ่านี่นะครับเห็นไหม รถสวยๆเลยนะครับผมแผลสดไม่มีนะครับผมบุบคูดที่แบบต้องไปเคาะไปโป๊อะไรต่างๆเนี่ยไม่มีนะครับผมอ้าว มาเดี๋ยวผมจะมาให้ดูว่าเนี่ยทำไมเราถึงทำสีใหม่ทั้งคันทำเพราะอะไรยังไงนะครับผมหนึ่งด้วยความเป็นขาวมุกสองหลีกเลี่ยงไม่ได้เลยนี่สะเก็ดหินจุดเล็กๆจุดน้อยๆอย่างนี้นะครับผมเนี่ยนะครับนี่ประมาณแบบนี้ครับลูกค้าเนี่ย สะเก็ดหิน เห็นไหมจริงๆถ้าใครไม่ซีเรียสนะแต้มๆมันก็ดูได้เพราะยังไงเดี๋ยวเอาไปใช้มันก็มีสะเก็ดหินอยู่ดีนะครับผมแต่ว่าอันนี้เราต้องการทำรถมือสองให้ใกล้เคียงป้ายแดงมากที่สุดนี่สะเก็ดหินนะครับประมาณแบบนี้ครับลูกค้าเนาะนี่อย่างเงี้ยหนึ่งจุดก่อนที่จะไปโดยรอบรอบคันจะได้เดินรอบเดียวยัง ตัวนี้ยางใหม่นะยาง Pirelli นะครับผม Pirelli เห็นไหมดอกหนาดอกเต็มเลยนะครับผมปี สองพันยี่สิบสี่ ครับลูกค้านี่สัปดาห์ที่ สามสิบเอ็ด นะกล้องเห็นไหมตรงนั้นทางนี้หน่อยไหมอ่านี่นะเออเนี่ย สัปดาห์ที่สามสิบสัปดาห์ที่สามสิบเอ็ดปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับผม Pirelli นะครับผมเนาะโอเคนะครับผมยางไม่ต้องเป็นกังวลใช้งานได้อีกยาวๆนะครับผมนี่ body ด้านข้างนะครับผมก็มันก็จะมีสะเก็ดหินอย่างเงี้ยนะครับผมเนี่ยบินกระเทาะอย่างเงี้ยนะครับเนี่ยเนี่ยเนี่ยสีกระเทาะแบบนี้นะครับผมเนาะมันสีขาวบางทีผมก็มองไม่ค่อยเห็นนะครับผมกล้องจับโฟกัสดูแล้วกันประมาณแบบนี้เองครับลูกค้านะครับ อ่ะ ก่อนที่จะไปด้านหลังแล้วก็แถบซ้ายให้ดูภายในก่อนเริ่มกันที่เบาะหลังก่อนเลยก็ได้นะครับ เบาะหลังนี่เอาจริงนี่สภาพนี่ยังดีๆอยู่เลยนะแผงประตูแผงข้างเห็นไหม นะครับ เนี่ยไล่เบาะลงมานะครับผมนี่เห็นไหมครับ หนังไม่มีขาดนะไม่มีขาดฟองนองฟองน้ำอะไรก็ยังดีๆอยู่นะครับผม แต่ว่าคันนี้เดี๋ยวบอกให้ก่อนเลยพิเศษสำหรับคันนี้เลยอ่านี่เห็นไหมเนี่ยเห็นพื้นนั่งพื้นเบาะไหมเห็นไหมแผงโค้งแผงข้าง จริงๆไม่ได้เป็นอะไรนะครับผมอย่างที่บอกครับเราต้องการความเนี้ยบครับลูกค้า เราต้องการความเนี้ยบ เพราะว่าเบาะหน้าเนี่ยมันมีบ้างนะครับผมเนี่ยมียับยับมีอะไรอย่างเงี้ย คันนี้เดี๋ยวทำเบาะให้ใหม่เลยนะครับผมนี่เบาะแผงประตูฝาเก๊ะเนี่ยเดี๋ยวทำให้ใหม่เลยนะครับผมมาตรฐานเดียวกับโรงงานผู้ผลิตนะครับผมวัสดุเหมือนกันนะครับนี่เดี๋ยวทำเบาะให้ใหม่นะครับผมฝาเก๊ะคือตัวนี้คือเก๊ะกลางนี่เห็นไหมเบาะเนี่ยทำใหม่แผงประตูเนี่ยทำใหม่เปลี่ยนใหม่เลยเนี่ยมันจะมีความเป็นแบบ ดำๆบ้างอะไรบ้างนิดๆหน่อยๆเนาะบอกคนขับใช้งานเยอะสุดเท้าแขนอยู่อย่างนี้นะครับผม เดี๋ยวทำให้ใหม่นะครับผมคอนโซลสวยงามดีไม่มีริ้วรอยไม่มีเข้าเนื้อขีดข่วนกาวสองหน้ากาวร้อนไม่มีนะครับผมแล้วก็ช่องแอร์ไม่มีแตกหักนะครับผมหัวกงหัวเกียร์เรียบร้อยดีนะครับผมรอยมงลายไม้คอนโซลกลางเรียบร้อยดี จะมีพวงมาลัยเนี่ยลายไม้ผิวเขาถลอกหน่อยตรงนี้เดี๋ยวทำให้ใหม่นะครับผมเปลี่ยนลายไม้ใหม่นะครับผมแล้วก็ หุ้มหนังใหม่นะครับผมทั้งพวงมาลัยเลยนะครับนึกภาพตามนะครับลูกค้า สีใหม่เบาะใหม่ ยางปียี่สิบสี่นี่ก็เหมือนยางใหม่โอ้สภาพเหมือนป้ายแดงนะครับผมนี่ เอามาดูด้านท้ายกันต่อครับ อ่าวันนี้เดี๋ยวใส่พรมกระดุมให้ด้วยเอานี่ผมเดี๋ยวใส่พรมกระดุมให้อีกพรมกระดุมเม็ดเล็กจัดให้เลยครับหนึ่งชุดนะครับผมจัดให้เลยสวยๆกันไปเลยแบบเอาให้แบบเรียบร้อยพร้อมใช้ไปเลยหน้าฟงหน้าฝนเนาะเวลาเราเหยียบน้ำเหยียบดินหรือว่าพื้นที่เปียกขึ้นมาเวลาเราใส่พรมกระดุมมันคือยางยางพารานะครับผมตัวนี้ก็ช่วยแบบว่าไม่สร้างความแบบเหม็นอับสะดวกต่อการใช้งานแล้วเรียบหรูดูดีเอาพูดอย่างนี้เลยนะครับผมนี่ฝาท้ายน็อตไม่มีขยับนะครับผมน็อตไม่มีขยับเนาะ อ่านี่อาร์คล่องน้ำตั้งแต่หลังคานะนี่มุมหลังคาไล่ลงมาจนถึงข้างล่างนี่เดิมทั้งหมดนะครับผมเดิมทั้งหมดเช่นเดียวกันนี่อันนี้ฝั่งซ้ายน็อตไม่มีขยับเหมือนกันนี่อาร์คหลังคานี่จุดรอยเชื่อมต่อสันหลังคาไล่ลงมานะครับผมเดิมเหมือนกันเดิมทั้งหมดครับลูกค้า อ่ะ แถบซ้ายถ้าเป็นเรื่องของสีก็ ประมาณเดียวกับแถบขวาแหละครับสะเก็ดหินอย่างนี้เห็นไหมฮะ เนี่ยกระเทาะเนี่ยบินสันประตู นี่นะครับผมสะเก็ดหินนะ อ่านี่ประมาณอย่างนี้ขีดข่วนเล็กๆน้อยๆแหละครับนะครับนี่ เนี่ย นิดๆหน่อยๆนะครับผมจริงๆไม่ทำก็ได้นะครับผมแต่บอกว่าต้องการความเนียบเท่านั้นเองนะครับผมคือลูกค้าหลายคนบางทีถามไงว่าเออเฮ้ยทำสีมานี่ว่าทำเพราะอะไรทำไมทำทำทำไมอย่างเงี้ยนะครับผมตอบให้ได้เลยครับทำเพื่อความสวยงามครับทำเพื่อความเนียบครับนี่ อ่ะอันนี้ประตูหน้าซ้ายอาร์คเดิมซีลเดิมนะครับผมไม่เคยเคาะซ่อมไม่เคยทำสีนะครับผม รวมถึงบานประตูด้วยไม่เคยเปลี่ยนนะครับผมไม่เคยซ่อมไม่เคยทำสีเช่นเดียวกันนะครับผม ประตูหน้าซ้ายประตูหลังซ้ายเหมือนกันนะครับผมหลังซ้ายเอา นี่ พูดง่ายเหมือนกันทั้งสี่บานแหละไม่มีความแตกต่างนะครับเดิมทั้งหมดเลยเนาะในเรื่องของ body นะครับผมลูกค้าไม่ต้องไปกังวลได้พาชม พาผ่านคลิปวิดีโอแบบนี้เสร็จปุ๊บลูกค้าบอกอ้าวแล้วจะเชื่อได้ไหมเนี่ยอะไรยังไง ถ้าลูกค้ายังเป็นกังวลอยู่ไม่ต้องกังวลนะครับผมเรายังมีการตรวจสภาพนะ body โครงสร้างหลักจากบริษัทกลางบริษัทกลางหมายถึงไม่ได้เข้าใครออกใครนะครับผมชื่อว่าบริษัท กู Inspection นะครับผมเป็นผู้เชี่ยวชาญเรื่อง body โครงสร้างหลักนะครับผมมาจากญี่ปุ่นเลยอันนี้สถาบันการเงินต่างๆไฟแนนซ์ให้การยอมรับทั้งหมดนะครับผมตรวจร่วม สามร้อยสี่สิบสี่ จุดมีใบ cer ออกมาให้นะครับผมลูกค้าสามารถมาขอดูได้นะครับผมนำรถไปเช็คศูนย์ได้ยินดีเรามีระบุในสัญญาอีกชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำไฟไหม้น้ำท่วมรับซื้อคืน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับเท่านั้นยังไม่พอเรายังมี warranty หลังการขายอีกเครื่องยนต์เกียร์นะครับผมโดยบริษัทฟิกแมนนะครับผมครอบคลุมชิ้นส่วนอะไหล่ สองร้อยสี่สิบเจ็ด รายการนะครับผมควบคู่กับบริการฉุกเฉินต่างๆอีกมากมายนะครับผมสตาร์ทเริ่มต้นที่ สอง ปีหรือว่า สองหมื่น โลนะนี่ใครสนใจกันนี้นะครับผม Fortuner สองจุดสี่ V สี่ ดับเบิลยู ดี หรือว่าขับ สี่ นั่นเองนะครับผมปี สองพันสิบเก้า นะครับผมราคาตอนเปิดตัวป้ายแดงก็ล้านกลางๆล้านสี่แสนเก้าหมื่นเก้าพันบาทนะครับผมปัจจุบันนี้ที่โตโต้คาร์คันนี้เลยนะครับผมขายเพียง เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นครับย้ำนะครับผมจริงเป็นราคาก่อนเก็บงานนะเก็บงานแล้วเสร็จราคาอาจมีการเปลี่ยนแปลงได้นะครับลูกค้าใครสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้นะที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด สาม เจ็ด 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 สี่ เจ็ด นะครับผมแล้วก็ ศูนย์ แปด สาม เจ็ด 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 ห้า เจ็ด นะครับผม และสำหรับระยะเวลาการเก็บงานคันนี้นะครับผมแล้วเสร็จก็วันที่ ยี่สิบสอง เดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้เก็บงานแล้วเสร็จอย่างแน่นอนนะครับผมระหว่างเราเก็บงานอยู่ลูกค้าสามารถติดต่อเข้ามาชมรถได้ตลอดนะครับผมไม่ว่าจะทำสีอยู่ทำเบาะอยู่อะไรอย่างเงี้ยนะครับผมทำนัดมากับฝ่ายขายเราได้เลยครับยินดีนะครับผมเพราะว่าสีที่เราทำนี่เราใช้สี ทู เค นะครับผมสีแห้งช้านะแห้งช้าเต็มระบบนะครับผมทั้งสีแล้วก็แลกเกอร์นะครับตัวนี้มาตรฐานเดียวกับโรงงานผู้ผลิตเช่นเดียวกันนะครับผมเพราะฉะนั้นลูกค้าสบายใจได้เลยใช้งานก็ได้อีกยาวๆนะครับผมถือว่าเป็นการเริ่มต้นเป็นความคุ้มค่าของลูกค้าที่จะได้รับนะครับผมได้สีใหม่ได้เบาะใหม่นะครับผมได้ยางใหม่ด้วยอ่ะสำหรับวันนี้ผมบอยโตโต้คาร์หมดแล้วที่แล้วนะครับผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ